ยังรอคอยความรักที่ผ่านเข้ามา ยังคงจะตามค้นหาครึ่งหนึ่งที่หล่นหาย กริ๊งโอเค โอเคเอาค้างค้างไปแล้ว เฮ้ย ไม่มันหยุดตรงนี้ที่เธอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาดิ รีเฟรชแป๊บหนึ่งครับ โอเคมา หลุดไปแล้ว โอเค มาแล้วครับ บนล่าง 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 วายบนวายล่าง เยี่ยมมาก อืม มาแต่ข้างล่างอีก สามรอบแล้วนะ เออ ดีครับ โชะ บึ้มไปดีรอบสุดท้าย นั่นแหละ ข้างล่างคูณสิบหมื่นหนึ่งโอเค ค่อยยังชั่ว มันต้องแบบนี้ครับ นี่แหละเขาเรียกแฝดนรกของแท้ เออ สะใจขอหมุนห้าทีดิ สี่ที สามที สองที หนึ่งที ทีหนึ่ง แทบจะไม่เข้าอะไรเลย ปักเข้าไป อ่าโอเค ตามนี้ครับ แยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
I'm sorry if I seem uninterested or I'm not listening or I'm indifferent. Truly, I ain't got no business here, but since my friends are here, I just came to kick it. But really, I would rather be at home all by myself, not in this room with people who don't even care about my well-being. I don't.